อุ๊ยเดี๋ยว
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วเหรอ
อือฮึ
ยกให้พี่หน่อย
เริ่มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดัง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราคนเข้ามาดูแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างเราก็ให้ดูเป็นรูปก่อนทำนะคะ กับหลังทำทันทีไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเคสนี้ทำอะไรไปบ้าง ทำกับคุณหมออะไรนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนนะคะ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound ก่อนนะคะ มีใครได้ยินไหมเอ่ย ถ้าได้ยินชัดกด1ให้หน่อยนะคะ ได้ยินชัดกันไหม ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อันนี้จะเป็นเคสจมูกนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเคสนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะทำกับคุณหมอ อะไรนะคะ จ้ะ มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำก่อนเนาะ อันนี้รูป เป็นคุณลูกค้าเป็นเคสแก้นะคะ ซึ่งทำมาประมาณ3ปีใช่ไหมคะ ประมาณ3ปีได้แล้วเนาะ แต่ว่าตอนทำก็คือว่าคุณลูกค้าใช้เป็นซิลิโคน ไม่ได้มีการรองปลาย ไม่ได้มีการใส่เนื้อเยื่อเทียมใดๆนะคะ แค่ซิลิโคนแท่งเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่า ตัวซิลิโคนก็ ความพุ่งระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่ได้พุ่งสุดเนาะ ปลายก็ จะค่อนข้างงุ้มนิดนึงนะคะ คุณลูกค้ามีปัญหาเป็น ปลายจมูกบางนะคะ ก็เลยมาแก้ที่ ยูนิคอร์นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปเก่าก่อนเนาะ อันในรูปมันจะอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยว สอบถามคุณลูกค้านิดนึงนะคะ ก่อนมาทำคือมีปัญหาอะไรมาเอ่ย อยากจะแก้
ปลายบาง
ปลายบางนะคะอย่างเดียว
ค่ะเลยอยากแก้
ใช่ ก็เคสนี้ก็คุณหมอใช้เป็น เทคนิคกระดูกอ่อนหลังหูนะคะ แล้วก็มีเนื้อเยื่อหลังหูรองปลาย2อย่างเลย ก็คือจะตัวนี้จะช่วยให้ปลายพุ่งนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่อง รองปลายซิลิโคนไว้นะคะ จะกันแบบ ทะลุกันซิลิโคนบางซิลิโคนใส่ได้ดีนะคะ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นลูกสาวหมอแคนนะคะ ก็คุณหมอแคนเนี่ย คือมือเบามากนะคะ อย่างที่รู้ๆกัน คือเดี๋ยวอยากให้ลูกค้าบอกนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนทำรู้สึกไหม คุณหมอฉีดยาชาไม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ ยาชาก็ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลยใช่ คุณหมอมือเบามาก แล้วของคุณลูกค้าที่จริงก็คือเป็นเคสแก้ด้วย มีรอยพังผืดด้วย ลูกค้ายังไม่รู้สึกเจ็บเลย <laughs> คุณหมอมือเบามากนะคะสำหรับคนที่แบบกลัว ทำจมูกครั้งแรกกลัวเจ็บกลัวอะไรแบบนี้ค่ะ ติดต่อยูนิคอร์นมาได้นะคะ คุณหมอมือเบามาก แทบจะไม่รู้สึกเลยนะคะ ขนาดตอนฉีดยาชาเขาบอกว่าเจ็บ คุณหมอแคนฉีดแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าฉีดเสร็จแล้วนะคะ อ่ะคุณหมอมาพอดีเลย
เปิดตัวคุณหมอสุดหล่อและมือเบาของเรานะคะ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นไงบ้างเป็นไงโล่งแล้วเนาะตอนนี้
โอเค
ไม่เจ็บเนาะเริ่มปวดยังตอนนี้
ยัง
ยังเลยเนาะโอเคก็ เมื่อกี้ก็เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวหมอ อธิบายแป๊บนึงสั้นๆเดี๋ยวคุยกันสั้นๆแล้วเดี๋ยวให้ไปพักแหละนะครับ ก็ของเดิมเนาะปัญหาเดิมที่มาแก้เดี๋ยวดูรูปก่อนทำนิดนึง คือของเดิมเนี่ยลองดูซูมนิดนึงนะครับ โอเค ของเดิมก็คือทรงก็ค่อนข้างโด่งแล้วแหละเนาะเพียงแต่ว่าพอมันโด่งไปนานๆมันกดเนื้อทำให้ปลายบางใช่ไหมครับ
ใช่
เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือ ปลายจมูกจะเอียงหน่อยนะครับเนี่ยถ้าดูซูมรูปตรงนี้จะเห็นชัดว่าหนึ่งคือตรงปลายจะค่อนข้างบางเนาะใช่ไหมเนาะซิลิโคนเอียงไปทางซ้ายหน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้รูจมูกสองข้างไม่ค่อยเท่ากันรูจมูกต่างกันชัดเจนเลยนะครับทีนี้เราแก้ปัญหาเราทำยังไงหนึ่งเรื่องที่มันบางนะครับเรื่องที่ปลายบางเนี่ย ใช้เป็นการแก้โดยใช้การใส่กระดูกอ่อนกับเนื้อเยื่อนะครับเดี๋ยวลองซูมจมูกนิดนึงด้านข้างโอเค ก็คือเอากระดูกอ่อนหลังหูนะครับกับเนื้อเยื่อหลังหูมาใส่ตรงปลายตรงนี้นะครับก็จะทำให้จากเดิมที่เนื้อโดนกดบางเนาะก็จะดูหนาขึ้นพอเนื้อหนาขึ้นก็จะ safe ขึ้นปลอดภัยขึ้นอีกอย่างคือทรงเดิมเนี่ยของเดิมจะออกตรงๆทื่อๆนี่ก็คือปรับให้มัน slope ขึ้นนะครับหน้าก็จะดูหวานขึ้น เนาะมันก็จะดูไม่ได้แบบไม่ได้แข็งมากคือของเดิมเนี่ยทรงโด่งข้อดีก็คือจะดูโด่งก็จริงเนาะแต่ว่ามันจะดูแข็งใช่ไหมครับ
ดูดุ
ดูหน้าดูใช่ ทีนี้พอเราปรับให้มัน slope ปุ๊บหน้าหนึ่งคือหน้าดู soft หน้าดูหวานดูละมุนนะครับ คือเราสามารถทำให้หน้าดูหวานได้โดยที่ไม่ต้องแบบเน้นสันสูงมากนะครับ โอเคทีนี้ ก็แก้ปัญหาเรื่องปลายเอียงตอนนี้ก็ตรงดีแล้วนะครับรูจมูกสองข้างที่เคยไม่เท่ากันก็เท่ากันแล้วนะครับ
ใช่
น้องโอเคก็เดี๋ยวให้ดูเทียบกันนิดนึงซูมมันดูตรงนี้อย่างเดียวเลย ซูมไปดูตรงนู้นเลยครับ โอเคก่อนนี้คือก่อนทำนะครับ ก่อนทำก็คือจะเป็นทรงตรงๆนะครับมันสะท้อนแสงไหมระวังหน่อยนะโอเค
ไม่
อันนี้เทียบดูหลังทำนะครับในเงยหน้านิดนึงนะครับโอเค
อืม
ดูเทียบกับหลังทำเนาะก็จะดู slope ปลายพุ่งขึ้นนะคือเราใส่ทั้งกระดูกอ่อนเนี่ยทั้งเนื้อเยื่อข้อดีคืออะไรการใส่กระดูกอ่อนเนาะกระดูกอ่อนมันจะมีความแข็งนะครับใกล้เคียงซิลิโคนเลยมันช่วยเรียกว่าเพิ่ม tip projection หรือเพิ่มความโด่งปลายนะครับให้ปลายมันดูพุ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ซิลิโคนเยอะ นะครับมาลองตรงปลายตรงนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่เนื้อเยื่อตรงปลายเนื้อเยื่อคือส่วนเขาเรียกว่า soft tissue มันส่วนนิ่มๆนะครับเพิ่มให้เนื้อมันจากที่มันบางเนี่ยมันหนาขึ้นลองอีกชั้นหนึ่งเนื้อปลายก็จะดูละมุนธรรมชาติ แล้วก็เนื้อที่เคยน้อยเนี่ยก็จะหนาขึ้นแล้วนะครับก็จะได้ทรงที่มันปลายพุ่งขึ้นนะครับแล้วที่ปลอดภัยขึ้น เนาะแล้วก็ให้มีความ curve นิดๆแต่ไม่ต้องลดเยอะมากเพราะถ้าลดเยอะมากจะดูไม่โด่งเนาะก็แบบพอดีพอดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะส่วนแผลหลังหูนะครับแผลผ่าตัดตรงหูก็คือซ่อนแผลอยู่ที่ร่องหลังหูอยู่แล้วมองไม่เห็นแผลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดไหมเนี่ยตัดไหมว่า14วัน นะครับ การดูแลแผลเรารู้ยังต้องดูแลยังไงบ้าง
ค่ะแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วเนาะใช่ก็คือทำแผลเช้าเย็นนะครับเช็ดด้วย1คือน้ำเกลือ2คือเบตาดีนนะครับอย่าให้มีสะเก็ดคราบเลือดเกาะเนาะ เช็ดทำความสะอาดแผลได้สะอาดเนี่ยก็จะทำให้1ก็คือตอนตัดไหมไม่เจ็บเนาะแผลสวยแผลไม่อักเสบแผลไม่ติดเชื้อนะครับ โอเค แล้วก็กลับไปก็สำคัญคือประคบเย็นเยอะๆเนาะแล้วก็นอนหัวสูงสูงประมาณนี้ได้เหมือนหนุนหมอนประมาณสัก3ใบเงี้ยกำลังดีนะครับคือถ้าเรานอนราบเยอะไปมันจะทำให้บวมเยอะเนาะ แล้วก็สำคัญอีกอันก็คืองดพวกของหมักของดองของแสลงของสุกๆดิบๆปลาร้าอาหารทะเลพวกนี้3เดือนนะครับแอลกอฮอล์ด้วยเนาะ
ถามแล้วก็
ค่ะสำหรับ ก่อนทำคุณลูกค้ามีแบบหรือว่ามีของ มีของ
reference นะคะ
มี reference นะคะอยากได้เป็นของ
ของใครไหม
ใครบ้างคะมีรีวิวมาก่อนไหมก่อนที่จะ
ไม่ค่ะมาให้คุณหมอดูให้ทรง
อ๋อเป็นคุณหมอประเมินส่งให้นะคะแล้วก็ถามนิดนึงนะคะตอนทำรู้สึกเจ็บไหมตอนฉีดยาชารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ไม่มีแค่จี๊ดนิดนึงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บเลย
จี๊ดนิดนึงนะคะตอนนี้ก็ยังเนาะยังไม่ได้รู้สึก
จี๊ดนิดนึง
ไม่ได้รู้สึกเจ็บ
เจ็บ ค่ะก็จะเห็นว่าหลังทำเสร็จทันทีนะคะเป็นเคสแก้ด้วยแต่ว่ารอยช้ำแทบจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยบวมด้วย
เพราะว่าฝีมือคุณหมอของเรานะคะเก่งมากเลยค่ะมือเบาสุดๆไปเลยนะคะ
มือเบาจริง
มือเบามากค่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะนี่ไม่ได้แกล้งอวยใช่ไหม
ลูกค้ายืนยันอีกเสียง
เบาจริง
ไม่ได้แกล้งอวย
อ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะอยากฝากสำหรับยูนิคอร์นของเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด2สาขานะคะที่เป็นศัลยกรรมนะคะก็สาขาแรกก็อยู่ปทุมวันนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ก็จะเป็นสาขารามคำแหง24นะคะ อันนี้ขออนุญาต
อันนี้ของเรานี่จริงๆเป็นลูกค้าเก่าเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำทั้งตาใช่ไหม
ตาจมูกตา
ปากจมูกปากคางเลยเนาะ4อย่างเลยนะครับทำแบบครบมากที่นี่ทำตั้งแต่สาขานู้นเลยเนาะใช่ไหมครับตั้ง
ใช่ตั้งแต่สาขาแรก
แต่สาขาแรกเลยเนาะเป็นลูกค้าเหนียวแน่นมากเลยน่ารักมากเลยนะครับก็ยินดีนะมีอะไรมาให้ดูแลได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก่อนจบไลฟ์นะคะก็อยากฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมีจมูกนะคะทรงสวยๆแบบนี้นะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ตอนนี้ได้เลยนะคะโอนจองตอนนี้นะคะเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะคุณลูกค้าสามารถเก็บสิทธิ์ได้นานถึง3เดือนเลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาแล้วแบบมาไม่ทันนะคะ ดูไลฟ์ไม่ทันหรือยังไม่ว่างดูตอนนี้นะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ผ่านทางหน้าเพจยูนิคอร์นนะคะ เราจะไม่ลบไลฟ์นี้นะคะ มาดูย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับ เบอร์ติดต่อนะคะของสาขารามคำแหง 24 นะคะ จะเป็นเบอร์ 0646593549 นะคะ แล้วก็จะเป็น LINE แอดนะคะสำหรับ LINE แอดของ Unicorn ก็คือพิมพ์คำว่า Unicorn Clinic นะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยนะ
ย้ำเบอร์อีกทีก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับเบอร์นะคะ ย้ำกันอีกทีนึงนะคะ จะเป็นเบอร์ 0646593549 นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกเป็นแชทหรือว่าเป็นการพิมพ์คุยนะคะ อยากเป็นโทรสอบถามมากกว่าก็สามารถโทรทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนไหนอยาก เป็นสะดวกเป็นพิมพ์แชทหรือว่าอยากดูเป็นรีวิวอยากส่งรูปให้คุณหมอดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ทางเพจนะคะ Unicorn Clinic นะคะ หรือจะเป็น Line แอด @Unicorn Clinic หรือว่าจะเป็น Line แอดของรามคำแหงนะคะ ก็จะเป็น @Unicorn Ram Clinic นะคะ มีแอดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ สาขารามคำแหง 24 นะคะ ของเราจะอยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีเลยนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถสำหรับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นบริการจอดรถฟรีนะคะ ไม่จำกัดชั่วโมงด้วยสำหรับสาขารามคำแหง 24 นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ทักมาสอบถามทางเพจทาง LINE แอดหรือทางเบอร์โทรก่อนได้นะคะ
โอ้มีคำถามค่ะจากเพจทักบ้านนะคะ เขาสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะคะเสริมจมูกเนื้อเยื่อหลังหูนี้
ถ้าเป็นราคาเสริมจมูกนะคะ ของคุณลูกค้าเป็นเคสแก้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นเคสมาเริ่มที่เคสใหม่กันก่อนเนาะถ้าเป็นเคสใหม่นะคะ เสริมจมูก semi open ราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเคสใหม่คือเคสที่เสริมใหม่เลยที่ไม่ใช่เคสแก้นะคะ ถ้าเกิดจะเป็นเคสแก้ของคุณลูกค้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ 18,900 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับเนื้อเยื่อหลังหูกระดูกหลังหูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทำพร้อมกันเลยนะคะ2อย่างจากปกติอย่างละ 10,000 บาทนะคะ ก็คือกระดูกหลังหู 10,000 บาทนะคะ เนื้อเยื่อ 10,000 บาท ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าทำพร้อมกันเลยวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษนะคะลดเหลือ 15,000 บาท แต่ว่าคุณลูกค้าจะได้2อย่างเลยนะคะ
โอ้คุ้มมากเลยนะเนี่ยโอ้ได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะคะไม่ได้แพงอะไรมากเลย
คุ้มมากเลย ใช่
อ๋อ
คุณหมอและที่สำคัญคือเราซื้อมือคุณหมอด้วย เราจะได้ไม่ต้องเจ็บนะคะ <laughs> คุณหมอมือเบามากเลย
อ่า ฝีมือบอกขนาดนี้ก็ต้อง number one เลยนะคะเนี่ย
ใช่
อื
จะเห็นได้ชัดคือจากคุณลูกค้าเลยก็คือไม่ช้ำเลยไม่บวมเลยทั้งที่แบบเป็นเคสแก้นะคะ
ม อ่า
ค่ะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ